สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ คลิปนี้มาถึงความรักให้กับคนธาตุลมแล้วนะคะ รอกันนานไหมเอ่ยสำหรับคนราศีมิถุนตุลกุมนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน หกห้า ค่ะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงเนาะ ก่อนอื่นต้องขอ Happy Birthday ให้กับคนราศีมิถุนก่อนนะสำหรับคนที่ดาวอาทิตย์อยู่มิถุนหรือว่าเกิดในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน หกห้า เอ่อ เดือนปีไหนก็ได้เนาะ เออ แต่ในช่วงนี้เนาะ ใครที่เกิดช่วงนี้ก็ขอให้คุณสมหวังในความรักค่ะ ใครโสดอยู่ก็ขอให้เจอรักแท้ไวๆ เจอคู่แท้คนที่แบบเข้ามาทำให้คุณมีความแช่มชื่นหัวใจเป็นสีชมพูเนอะ ใครความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ขอให้ได้ได้พัฒนา ใครความสัมพันธ์ชัดเจนแล้วมีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยก็ขอให้รักกันชื่นมื่นยั่งยืนยาวนาน อ่ะ ใครยังไม่แต่งงานก็ขอให้ได้แต่งงาน ใครรอลูกก็ขอให้ได้ลูกนะคะ โอเค สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นเราแบ่งวันที่สา อ่า แบ่งวันที่ราศีไม่ตรงกับของไทยนะคะ ถ้าเกิดคุณทราบราศีมาไม่แน่ใจว่าเป็นของไทยหรือสากล เช็ควันที่ที่ใต้คลิปดูก่อนได้ค่ะว่าคุณเกิดในช่วงวันที่ที่เปิ้ลระบุไว้ไหมเนาะ ว่าเป็นมิถุนตุลกุมตามแบบสากล ถ้าไม่ใช่แปลว่าที่คุณทราบเป็นแบบไทยเนาะ แล้วช่องของเปิ้ลเป็นแบบสากลคือข้างล่าง ซึ่งลองยึดแบบสากลดูค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอ้ยคุณยึดแบบไทยมาตลอดเลย แล้วคุณฟังคลิปโดยใช้ราศีแบบไทยมันก็แม่นยำสำหรับคุณ คุณจะดูก็สามารถทำได้ เพราะว่าต้องบอกย้ำเหมือนเดิมว่าคลิปแบบนี้เนาะดูให้คนหมู่มากมากๆ คนราศีมิถุนตุลกุมเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรง energy ของคุณหรือไม่ตรงก็ได้ ถ้าเกิดคุณฟังแล้วมันใกล้เคียงกับสถานการณ์ของคุณ สามารถนำแนวทางที่เปิ้ลแนะนำไปปรับใช้แล้วมันดีขึ้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็สามารถดูได้นะ ส่วนใครทราบเวลาเกิดนะ เปิ้ลแนะนำให้ดูแบบลัคนาค่ะ ลัคนาแบบสากลกับแบบไทยก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันเนอะ เพราะฉะนั้นใครทราบลัคนาอยู่ไม่แน่ใจว่าที่ตัวเองรู้เป็นลัคนาแบบไทยหรือสากลตามลิงก์ไปดูอีกทีหนึ่งลองเช็คอีกทีหนึ่ง ส่วนใครไม่เคยรู้เลยว่าลัคนาตัวเองคืออะไร แต่ว่ารู้เวลาเกิดของตัวเอง ตามลิงก์ไปลองหาดูได้ค่ะ คุณจะเอาไว้ใช้ดูได้ทุกคลิปเลยนะ แล้วนักพยากรณ์ท่านอื่นที่เป็นแบบเป็นสากลอ่ะ คุณก็สามารถเอาไปใช้ดูได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่องของเปิ้ลเนี่ยยึดลัคนาแบบสากลเป็นหลักก่อน แล้วค่อยยึดวันเกิดหรือว่าดาวอาทิตย์เป็นอันต่อมา ส่วนใครที่แบบว่าเออศึกษามาเยอะเรารู้ดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรอย่างนี้ด้วยเราอยากใช้ดูก็สามารถทำได้เอาง่ายๆเลยคือเราดูแหละว่าสถานการณ์นะมันตรงกับคุณไหมสถานการณ์ความรักอะเนอะถ้าตรงกับคุณคุณเอาแนวทางไปปรับใช้เท่านั้นเองเอาง่ายๆแบบนี้จะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องแบบโอ๊ยฉันต้องดูกี่คลิปอะไรเงี้ยฉันงงไปหมดอะไรแบบนี้ นะคะอ่ะส่วนถ้าเกิดใครมีปัญหาจริงจังแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวจะดูกับนักพยากรณ์ท่านไหนก็ได้แต่ว่ามันจะไม่ใช่ดวงกว้างๆแบบนี้เนอะอันนี้คืออย่างที่เปิ้ลบอกมันเป็นการดูภาพกว้างไม่รู้เป็นดวงคุณหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ใช่ถ้าดูแล้วไม่ดีก็ถือว่าไม่ใช่ดวงคุณคุณก็ทิ้งไว้ไม่ต้องไปซีเรียสแต่ถ้าฟังแล้วมันดีเอาแนวทางไปปรับใช้ได้ก็สามารถเอาไปได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรารู้สึกว่าเราต้องตัดสินใจจริงจังอะเปิ้ลอยากให้ดูดวงส่วนตัวเพราะว่าจะดูกับท่านไหนก็ได้นะเขาก็ต้องเจาะจงวันเดือนปีเกิดคุณชื่อคุณให้คุณเปิดไพ่หรือใดๆก็ตามคือมันจะเป็นดวงของคุณเป๊ะๆจริงๆนะคะอ่ะเข้าเรื่องกันสักทีนะอ่ะไพ่ที่เราจะใช้วันนี้นะมี Love Story Oracle ค่ะไพ่สุขีเหมือนเดิมแล้วไพ่ทาโร่วันนี้เปิ้ลใช้ Key Master Tarot ค่ะเพิ่งเห่อพอดีค่ะเพิ่งทำรีวิวไปเนอะเพิ่งได้มาก็เลยเอามาใช้ทำคลิปความรักซะเลยนะเริ่มต้นกันเลยกับคนโสดอ่าไม่ใช่คนโสดค่ะเริ่มต้นกันเลยกับ energy ของคนธาตุลมเนอะมิถุนตุลกุมไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนจะโสดมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ตามเนอะ energy ของคุณในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน หกห้า เนี่ย ความรักของคุณพลังงานจะเป็นยังไงบ้างมาค่ะ ไม่อยากฟังนี่ไงเป็นไพ่แบบว่าคุณอาจจะไม่สน no สน no care ทุกคนก็ได้นะอะช่วงนี้ใครที่มีความรักความสัมพันธ์เข้ามาเราอาจจะไม่ค่อยอยากจะฟังความคิดเห็นของคนอื่นก็ได้นะเหมือนแบบฉันปักธงแล้วว่าฉันชอบคนคนนี้ฉันก็จะชอบโดยที่ฉันไม่ฟังใครอะไรแบบนี้ก็ได้หรือว่าใครมาแนะนำมาเตือนอะไรคุณก็อาจจะไม่ฟังหรือมันอาจจะเป็นคู่กรณีของคุณเองนี่แหละหมายถึงว่าจะเป็นแฟนคุณเป็นคู่คุณพูดอะไรคุณก็ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอยากจะฟังก็เป็นไปได้เหมือนกันนะด้วยความที่เป็นนิสัยของคนราศีธาตุลมอยู่แล้วเนอะเราจะมีความดื้ออยู่ในตัวโดยเฉพาะคนราศีกุมที่เป็น fixed sign เนอะก็จะมีความดื้อแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยพอบางทีมีใครมาแนะนำอะไรเราก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะฟัง เอาเป็นว่าลองดูแล้วกันนะว่าถ้าเกิดสิ่งที่เขาพูดมันดูแบบเออมันไม่ใช่จริงๆอ่ะเออไม่ฟังก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากจะเหมือนกับเขาเรียกนะให้ฟังก่อนแต่ถ้ามันไม่โอเคหรือว่ามันดู nonsense หรือว่ามันดูไม่น่าจะใช่ก็คือไม่ต้องทำแค่นั้นเองอะไรแบบเนี้ยแต่อย่าถึงขั้นว่าแบบปิดหูปิดตาไม่สนใจในสิ่งที่คนรอบตัวแนะนำอะไรเราเลยเพราะว่าให้ดูด้วยว่าคนคนนั้นน่ะเขาหวังดีกับเราหรือเปล่าถ้าเขาหวังดีเนี่ยแปลว่าสิ่งที่เขาพูดมันอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างให้คุณได้คิดบ้างก็เป็นไปได้นะอ่ะโอเคไพ่ไม่อยากฟังเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอ๊ะทำไมมันถึงต้องไม่อยากฟังนะเรามาดูกันว่ามันจะไปตรงกับแต่ละสถานะยังไงบ้างเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนเลยนะคะคนโสดเนี่ยคือจะโสดสนิทแบบไม่มีใครคุยเลยวันๆทำงานหาเงินอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยอยู่กับเพื่อนฝูงหรือว่าอาจจะมีคนคุยๆก็ได้ต้องบอกว่าสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคุณก็สามารถดูโสดได้เหมือนกันเพราะจริงๆอะสถานะจริงๆอะมันก็มีแค่โสดกับไม่โสดถูกไหมแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแปลว่าเริ่มมีคนคุยคุยมีคู่กรณีอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังไม่มีสถานะคุณสามารถดูคนโสดด้วยได้ค่ะแล้วก็ลองฟังว่าบางที energy หรือว่าพลังงานของคุณมันอาจจะตรงกับคนโสดมากกว่าคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณก็จะได้เอาแนวทางไปปรับใช้เนาะอะคนธาตุลมค่ะที่เป็นคนโสดนะมิถุนตุลกุมค่ะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน หกห้า ค่ะมิถุนตุลกุมนะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคนโสดโสดมา เริ่มเลย หนึ่งถ้วย ตายแล้ว มีความรักเข้ามา นี่อะไร เก้าถ้วยเหรอ ใช่ เก้าถ้วย ว้าว เติมเต็มกันเป็นสิบถ้วยพอดีเลยนะ อืม The Emperor ว้าว อืม แปดดาบ ยังไง ยังไง เจ็ดไม้ ใต้สำรับเป็นควีนถือถ้วย เปิ้ลคิดว่านะ ไอการที่ไม่อยากฟังเนี่ยเป็นเพราะคุณไปตกหลุมรักใครจริงๆด้วย คน คนธาตุ ธาตุลมนะ เพราะว่าเนี่ยเมื่อกี้เราเคยเกริ่นแล้วใช่ไหมว่า เออเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราไปชอบใครแล้วเหมือนแบบมีใครมาเตือนเราเราก็ไม่ฟัง ก็เป็นไปได้ให้เราเปิดใจฟังนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันเป็นไปได้ว่าคุณจะไปตกหลุมรักค่ะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งถ้วยเนาะ แล้วมันมีการแบบว่าเหมือนคุณแบบใต้สำรับก็เป็นควีนถือถ้วย คือแบบชอบมาก รู้สึกแบบหลงไหลมากอะไรแบบนี้เนาะ แล้วมันก็เป็นความสุขของคุณด้วย เพราะว่าพอหนึ่งถ้วยบวกกับเก้าถ้วยมันคือสิบถ้วย คุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่ คนนี้คือคนที่ฉันจะแบบเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก ฉันจะแต่งงานกับคนคนนี้อะไรใดๆก็ตามนะ แต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาก็ได้ ก็เลยอยากให้คุณเปิดใจฟังในปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วมันจะแก้ยังไง คือไม่ใช่แบบว่า เออ เป็น เป็นแค่ว่าแบบเรารักเขาหรือเราชอบเขาแล้วเราก็จะไม่สนใจปัญหาอื่นๆเลยเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหา เพราะจริงๆมันมีไพ่แปดดาบขึ้นมาเนอะ เป็นไพ่ของการที่ คุณก็อึดอัดนะ มันเป็นสถานการณ์ที่มันคลุมเครือไม่ชัดเจนพัฒนาไม่ได้ แล้วมันต้องต่อสู้เยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคุณเจอคนคนนี้ในที่ทำงานเดียวกัน เขาเป็นเจ้านายหรือเป็นลูกน้องหรืออะไรก็ได้นะ มันมี Emperor ขึ้นมา คือเป็นคนที่ในที่ทำงานอ่ะ มันอาจจะไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าแบบเออเป็นแฟนกันนู่นนี่นั่น แล้วมันอาจจะเหมือนแคร์สังคมอ่ะ แคร์สายตาคนอื่นว่ามันไม่โอเค ทำให้ความสัมพันธ์คุณอ่ะมีความอึดอัดค่ะ มันอาจจะเปิดเผยไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะ หรือว่าคนคนนี้ที่คุณไปชอบอ่ะ เหมือนเขาเฉยๆ เขาไม่ค่อยแสดงออกว่าเขาชอบคุณหรือไม่ชอบคุณ แต่คุณดันชอบเขามากนึกออกปะ คุณก็เลยอึดอัด แล้วเหมือนกับว่าฉันต้องพยายามเยอะ มันเหมือนฉันมีคู่แข่งหรือเปล่านะ ไพ่เจ็ดไม้คือเป็นไพ่ของความพยายามค่ะ คุณต้องพยายามเยอะในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเขาอาจจะนิ่งๆเฉยๆก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นเจ้านาย มีตำแหน่งหน้าที่ มีหน้าที่ อะไรต่างๆนานา ซึ่งอาจจะทำงานที่เดียวกับคุณเป็นเจ้านาย หรือว่าเป็นชาวต่างชาติเป็นคนไกล หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เขามีตำแหน่งสถานภาพทางสังคมค่อนข้างสูงอะไรเงี้ย เขาก็เลยเหมือนแบบอาจจะไม่กระโตกกระตากเนอะ หรือว่าเขาเป็นคนนิ่งๆ ซึ่งเขาจะไม่แสดงออกถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณ เขาอาจจะเป็นคนราศีเมษก็ได้ ว่า เอ้ยแบบเขาชอบคุณหรือไม่ชอบคุณ แต่คุณเองอะ ตัวคุณเองอะแบบชอบเต็มเปี่ยมมากเลยอะไรเงี้ย แล้วมันทำให้คุณเหมือนแบบพยายามเยอะ แล้วคุณก็เลยอึดอัดว่ามันจะพัฒนาได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้ อีกอันนึงที่ให้ระวัง ถ้าเกิดว่าแค่ว่าเขาไม่แสดงออกนะ และคุณชอบเขา แล้วมันมีความอึดอัดว่ามันยังพัฒนาไม่ได้ มันยังไม่เท่าไหร่ นึกออกไหม หรือว่าเขามีคู่แข่ง หรือคุณมีคู่แข่งเยอะในความสัมพันธ์ ก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคนคนนี้นะ มันมีไพ่เก้าถ้วยค่ะ คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกไม่เห็นดีเห็นงาม ให้คุณลองดูนะคะว่าเป็นเพราะอะไร หนึ่ง เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย มีลูกติด หรือว่าเคยผ่านความผิดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์มา หรือเขาเป็นคนที่แบบมี มีเขาเรียกนะ มีข่าวในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยดีมา นึกออกไหม อาจจะเจ้าชู้ประตูดิน เคยทำคนอกหักเสียใจเยอะอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้ คนก็เลยเตือนกันว่า เฮ้ย ให้คุณดูก่อนนะว่ามันโอเคไหม เพราะเขาอาจจะเจ้าชู้คบหลายคน หรือว่าเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ความสัมพันธ์เขาอาจจะยังไม่ได้เลิกรา ยังไม่ได้จบก็ได้ หรือเขาอาจจะยังมีคู่ของเขาอยู่เลยก็ได้เหมือนกันนะ และคุณดันไปชอบเขา โดยที่ตอนแรกคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ ว่าเขามีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณก็เลยเหมือนแบบไม่รู้แล้วตกหลุมรักไปแล้ว หรือคุณอาจจะรู้อยู่แล้ว แล้วคุณก็อย่างเงี้ย ดื้อแบบเนี้ย คือไม่ฟัง คือฉันชอบก็คือฉันชอบแบบเนี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเตือนค่ะ ในกรณีที่คุณไปเจอความรัก อ่ะ คุณอาจจะชอบเขาก่อน หรือเขาชอบคุณก่อน หรือใดๆก็ตามนะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยให้คุณดูดีๆ ให้ฟังเสียงของคนรอบตัวค่ะว่า เออ เรามีข้อมูลครบไหม เขาเจ้าชู้หรือเปล่านะ เพราะว่าเท่าที่เปิ้ลดูมันเป็นไปได้ว่า หนึ่ง เขาเจ้าชู้แล้วเขามีคนคุยเยอะ แปลว่าคุณมีคู่แข่งในความสัมพันธ์เยอะ คุณก็เลยรู้สึกว่า เออ ฉันจะสู้ไหวไหม นู่นนี่นั่น มีความอึดอัดใจ สอง เขาไม่แสดงออกเลยว่าเขาชอบหรือไม่ชอบคุณ ทำให้คุณไม่รู้ความคิดเขา แต่คุณก็ดันชอบเขาไปแล้ว สาม เขาเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ แล้วคุณดันเข้าไปในกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปต่อไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดคุณจะไปหวังว่าให้เขาเลิกรา นู่นนี่นั่น หรือว่าเขามาให้ความหวังคุณว่าเขาจะไปเลิก หรือใดๆก็ตามอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นลองฟัง ลองฟังเสียงของคนอื่น แล้วเหมือนแบบเอามาฉุกคิดก็แล้วกันเนอะ ไม่ได้ถึงขั้นแบบไม่ฟังเลยอะไรเงี้ย มันก็คิดว่าน่าจะดีกว่า อืม โดยรวมแล้วมันคิดว่าน่าจะมีคนเข้ามาแจกขนมจีบคุณ หรือไม่คุณก็ไปชอบเขา เพราะมันขึ้นไพ่ว่าหนึ่งถ้วยเนอะ มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการงานเท่าไหร่หรอก แต่มันคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนี่แหละ ว่าเราไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของคนอื่น ถ้าเกิดเราปักใจรักใครแล้ว เราก็จะรักเลยอะไรอย่างนี้เนอะ ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ ต่อมา Love Story Oracle ค่ะ หนึ่งใบให้คน โสดธาตุลม อืม บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าแบบ เออ เขาจะรักเราไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีใคร คุณเช็คแล้วเขาไม่มีใคร มันก็คิดว่าคุณก็ยังไม่ต้องหน่อยนะ มันก็ยังพอได้อยู่นะ Rejection เนี่ย คุณอาจจะเหมือนผ่าน คุณเคยผ่านความผิดหวังเสียใจมาก็ได้เนี่ย มันเป็นแบบนี้เนอะ แล้วพอคุณมาเจอคนนี้ คุณรู้สึกว่าคุณมีความหวังอีกครั้งหนึ่งที่จะจุดติดอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณก็กลัวการถูกปฏิเสธค่ะ rejection ในที่เนี้ย อย่างที่บอก หนึ่ง คือเขาอาจจะไม่สามารถพัฒนากับคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อ่ะ ที่ทำงานไม่โอเค เขาไม่ได้ชอบคุณ หรือว่าเขามีคู่แล้วอย่างเงี้ย ก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ มันเลยทำให้มันมีความอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ค่ะ คุณดันไปชอบคนที่คุณรู้สึกว่าเออ ไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาได้ไหม และคุณกลัวการถูกปฏิเสธ เพราะว่าคุณเคยผ่านความผิดหวังเสียใจมา เนาะ หรือว่าคุณก็ไม่ฟังความคิดเห็นของ ของคนอื่นเนาะ rejection ในที่นี้ นอกจากว่ากลัวการถูกปฏิเสธในเรื่องความรัก คุณก็ยังปฏิเสธน้ำใจหรือว่าข้อมูลจากคนอื่นด้วย แล้วไม่ฟังแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นให้คุณลองดูนะคะ คิดว่าแค่ สิบห้า วันนี้คุณอย่าเพิ่ง ปักใจชอบคนคนนี้ไปมาก เออเปิ้ลกลัวว่าคุณจะเจ็บนะ เพราะฉะนั้นเราช้าๆไว้ก่อน อ่า พิสูจน์ให้ชัดเจนว่าเขาเออไม่มีใครจริงๆนะ เขาแบบว่าโสดสนิทนู่นนี่นั่น แล้วคุย คุณค่อยเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบให้ใจเต็มๆ ก็ยังไม่สายนะคะ อ่า เป็นกำลังใจให้คนธาตุลมเนอะที่เป็นคนโสด ต่อมา คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะ จะเพิ่งคุยก็ได้ หรือว่าคุยมานานแล้วแต่ก็ไม่พัฒนาสักทีอะไรเงี้ย ก็ได้ มาดูกันค่ะว่าความรักของคุณในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน หกห้า นะ ความรักจะเป็นยังไง จะพัฒนาได้ไหม หรือว่าจะเป็นยังไงบ้าง ห้า ใบค่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมนะ เป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลม อืม ไพ่สำรับนี้สวยเนาะ อืม ชอบเหมือนเปิ้ลกันบ้างหรือเปล่า เห่อะมาก สี่เหรียญ นิ่ง ควีนถือถ้วย คุณรักเขาอะเนาะ ควีนถือดาบ อืม อัศวินถือไม้ เก้าไม้ อืม แล้วก็ สิบไม้ โห ไม้เยอะมาก อืม อ่ะ ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเกิดคุณเป็นคนคุยนะ มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังคงเป็นคนคุยอยู่ค่ะ เปิ้ลยังไม่เห็นว่ามันพัฒนาไปไหนมา แต่ว่าให้ระวังที่สุดคือเรื่องอารมณ์ คุณมีทั้งควีนถือดาบและควีนถือถ้วย คือในใจก็รักนะ แต่วิธีการแสดงออกในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ต้องบอกงี้ บางทีเราก็ emotional เราก็ร้องไห้น้อยใจ แล้วเวลาเราอยู่กับเขาอะ เราก็เหมือนประชดประชันเรียกร้องนู่นนี่นั่น ทำให้ความสัมพันธ์ยิ่งมีปัญหาก็ได้ และก็จะบอกว่าปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณมันคือปัญหาเดิมๆค่ะ คุณอาจจะคบหรือว่าพูดคุยกับคนคนนี้มายาวนานแล้ว เปิ้ลไม่ได้คิดว่าเป็นความสัมพันธ์ใหม่นะ แต่เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้มานานแล้วมันก็ไม่พัฒนาสักที แต่คุณก็ยังชอบเขา เขาก็ยังแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวพอเขามามันก็บรรยากาศมันก็ดีอะไรอย่างงี้เนอะ แต่ปัญหาเดิมๆอ่ะมันถูกซุกไว้ใต้พรม คือมันยังไม่ได้รับการแก้ไข ปัญหานั้นอาจจะเกิดจากคุณหรือกับเขาก็ได้ เขาอาจจะเจ้าชู้เขายังไม่พร้อมลงหลักปักฐาน เขายังไม่พร้อมพร้อม settle down กับใคร ตัวคุณเองเป็นคนอารมณ์อ่อนไหว emotional ชอบประชดประชันอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันยังยากลำบากที่จะพัฒนาในช่วง สิบห้า วันนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นการที่ไม่อยากฟังเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอะเรียกร้องที่เปิ้ลรู้สึกนะ มันไม่ได้เป็นคนอื่นหรอกนะ แต่อย่างเงี้ยมันอาจจะหมายความว่าโอเคคนอื่นก็ได้นะ เขาอาจจะเหมือนแบบว่าเออคนเนี้ยถ้ามันคบกันมานานแล้วมันไม่พัฒนา คุณอาจจะเหมือนแบบแบบลองเปิดใจหรือว่า move on ไหม คุณก็อาจจะไม่ฟังเนอะ เพราะว่าคุณยังรักเขาอยู่อะไรเงี้ย กับอีกอันนึงนะ ถ้ามันไม่ใช่เกี่ยวกับข้องกับบุคคลอื่นเลย มันคือแค่คุณสองคนค่ะ คือบางทีอะเราสองคนนะ ตัวคุณกับตัวเขาอาจจะพอๆกัน คือต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยปรับจูนเข้าหากัน ไม่เอาใจเขามาใส่ใจเรา เขาพูดอะไรคุณไม่ค่อยฟัง คุณเหมือนแบบรอที่คุณจะบอกไว้ในสิ่งที่คุณต้องการอะ โดยที่คุณไม่ได้บอก ไม่ได้ฟังว่าเขาต้องการอะไร พอพอคุณไม่สามารถทำ ในสิ่งที่เขาต้องการได้ตามที่เขาพูดรวมถึงคุณก็พูดของคุณและเขาก็ไม่ฟังเหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นว่าปัญหาเดิมๆมันก็เลยยังอยู่เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาสำหรับความสัมพันธ์นี้นะเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าไปต่อไม่ได้นะถ้าไม่ได้เป็นความสัมพันธ์รักเรา สองสาม คนนะเปิ้ลคิดว่าเราจะต้องลดอาการ emotional ego แล้วก็การประชดประชันลงเพราะจริงๆการแสดงออกของคุณอ่ะมันเป็นควีนถือดาบแต่จริงๆในใจคุณคือควีนถือถ้วยเนาะคุณมีความรักให้กับเขาเต็มเปี่ยมแต่เวลาได้เจอกันได้คุยกันคุณมักจะแบบ แบบใช้บทสนทนาในเชิงประชดประชันอ่ะ อ๋อใช่สิไม่ได้คุยกันตั้งนานไปคุยกับใครมาล่ะหรืออะไรแบบกลับดึกอะมัวแต่ไปทำอะไรอยู่แบบแค่โทรมาหาแค่นี้ไม่ได้เหรอหรือว่าแบบกลับดึกจังนะไปไหนมาอะไรอะไรก็ตามที่มันเป็นการประชดประชันนะคุณเข้าใจใช่ไหมตัวอย่างที่เปิ้ลยกอ่ะมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราอยากให้เขาโทรมาอยากให้เขาอยู่ใกล้อยากให้เขาสวีทหวานกับเราแต่วิธีการพูดของเรามันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคือแบบโอ้ยเซ็งขี้เกียจคุยเบื่อถ้าไม่จำเป็นก็จะคุยกันให้น้อยที่สุดจะได้ไม่ทะเลาะอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมพอมันเป็นปัญหาแบบเนี้ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์คุณอะดูมีปัญหาแล้วมันก็พัฒนาไม่ได้สักที เปิ้ลไม่รู้ว่าเขาจะต้องแก้ยังไงเพราะว่าเปิ้ลไม่สาเขาไม่ได้มาดูดวงเนาะเขาไม่ได้มาดูคลิปเปิ้ลเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็ต้องแนะนำคุณนี่แหละว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อคุณเปิดใจรับฟัง ในสิ่งที่เขาพูดด้วยบางทีเขาพูดมาคุณเหมือนแบบคุณรอยิงอย่างเดียวเลยคือพูดจบหรือยังพอพูดจบฉันจะพูดในสิ่งที่ฉันต้องการแล้วคุณก็ไม่ทำในสิ่งที่เขาต้องการหรือว่าคุณไม่ได้ฟังว่าประโยคที่เขาพูดมันหมายความว่ายังไงเขาแบบเขาเหนื่อยใช่ไหมหรือว่าเขาเบื่อหรือเขาอะไรหรือเขาแบบต้องการบอกอะไรเราอะไรเงี้ยบางทีเราไม่ได้ไปมองในจุดจุดนั้นอย่างแบบจริงจังเนาะเพราะฉะนั้นเปิ้ลแนะนำว่าให้คุณฟังให้มากขึ้น นะเอาใจแต่เอาแต่ใจตัวเองให้น้อยลงอย่าแสดงออกในเชิงตรงกันข้ามระหว่างจิตใจกับความเขาเรียกนะจิตใจความรู้สึกกับการแสดงออกภายนอกอย่าให้มันสวนทางกันและความสัมพันธ์ของคุณจะโอเคขึ้นนะแนะนำได้เท่านี้จริงๆต่อมา Love Story Oracle ให้กับคุณธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมนะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมาพลังงานความรักของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงเอ่ย Guarded การปกป้องหัวใจตัวเองบางทีมันเหนื่อยมากอย่างที่เปิ้ลบอกคนที่เป็นแบบ เนี่ยที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเคสนี้นะคือต้องแบบคุยกันมานานนะใครที่คุยไม่นานนะกลับไปดูคนโสดแทนเพราะอันเนี้ยมันดูเหมือนแบบยืดเยื้อยาวนานคือบางคนอาจจะแบบอาจจะแค่ สองสาม เดือนก็ได้นะแต่ปัญหามันเยอะรุมเร้าทะเลาะกันบ่อยนู่นนี่นั่นก็ได้แล้วมันทำให้คุณอะรู้สึกว่าคุณอยากจะปกป้องหัวใจตัวเองเนาะรักก็รักนะแต่แบบเวลาแสดงออกอะเราก็ไม่อยากจะทำให้เขารู้ว่าเรารักเขาเราก็เลยแสดงออกโดยการประชดประชันท้าตีท้าต่อยท้าเลิกหรือใดๆก็ตามนะอย่าทำแบบนั้นเข้าใจว่าคุณเจ็บแต่ว่าการที่เราจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นอะเราไม่ควรจะใช้วิธีการประชดประชันเราควรจะต้องใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาเนอะอ่ะแล้วลองฟังซึ่งกันและกันแล้วเปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์คุณจะดีขึ้นลองเอาไปปรับใช้นะเปิ้ลคิดว่าจะช่วยคุณได้จริงๆนะคะต่อมา ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะ คนมีคู่คือเป็นแฟนกันหรือว่าจะแต่งงานแล้วก็ได้ แต่ว่าคนอื่นรู้ว่าคุณมีคู่ แล้วคนคนนี้คือคู่ของคุณคือเปิดเผยว่างั้นนะ อ่ะ ความรักของคุณค่ะ ธาตุลมนะ มิถุนตุลกุมค่ะ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน หกห้า ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มา ห้าใบธาตุลม เก้าไม้ เหนื่อยจัง ห้าถ้วย สิบดาบ โอ้ย สามเหรียญ ควีนถือเหรียญ แล้วก็เก้าเหรียญ <laughs> เออ กอดนะ คนมีคู่ ต้องบอกงี้ เอางี้เป็นเคสของคนที่มีปัญหาละกัน ใครที่ไม่ได้มีปัญหาความรักความสัมพันธ์คุณไม่ต้องดูเลย คุณปิดไปได้เลยนะ เพราะว่าอันนี้ energy ที่ขึ้นมาเป็น energy ของคนที่มีปัญหาจริงๆ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีปัญหาไม่ต้องมาดูคลิปดูดวงเนอะว่ามันเป็นยังไง คือคุณก็รักดี รักกันดีอยู่แล้วก็ continue กันไป ส่วนคนที่มาดูเนี่ยนะ ธาตุลม เปิ้ลจะบอกว่าคุณรู้สึกเหนื่อยกับปัญหาเดิมๆ ซึ่งก็ต้องบอกเหมือนกันว่าคล้ายๆคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คือปัญหามันยืดเยื้อยาวนานมานานละ จนมันเหมือนแบบมันทั้งเศร้าทั้งทุกข์ทั้งเหนื่อยทั้งอะไรไม่รู้มันไม่รู้จะอธิบายยังไง มันทั้งเจ็บทั้งชาทั้งคือแบบ เพราะว่ามันแก้ไขไม่ได้ และมันก็เหมือนเราก็ยังไม่สามารถ move on จากปัญหาเดิมๆ เช่น เช่น เขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจใดๆเนี่ย คุณก็ยังจำอยู่ นึกออกปะ มันเหมือนเราไม่สามารถ move on คือให้อภัยเขาได้จริงๆ มันเหมือนในใจเราก็ยังติดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคุณทำร้ายเขาหรือเขาทำร้ายคุณเนาะ มันก็สะสมสะสมสะสม จนมันกลายเป็นความด้านชา ใช้คำนี้ มันเหมือนกับว่าคุณเจ็บจนคุณไม่เจ็บอีกแล้วอะ นึกออกปะ มันเหมือนคนแบบเป็นแผลแบบเหมือน เหมือนเนื้อตายอะ คืออะไรมาจิ้มก็คือไม่รู้สึกแล้ว เพราะว่าเนื้อมันเน่าตายไปแล้วอะไรแบบเนี้ย คล้ายๆประมาณนี้ จนคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจำเป็นจะต้องพูดคุยหารือกันเพื่อจบความสัมพันธ์ อืม บางทีอะมันเหมือนกับว่าเราไม่ฟัง เขาเรียกอะไรนะ เราไม่ฟังซึ่งกันและกัน เหมือนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนอะ คือเราไม่ฟัง ไม่ค่อยฟังซึ่งกันและกัน มันเลยทำให้ปัญหามันไม่สามารถแก้ไขได้นะ แล้วพอเขามาอธิบายอะไรคุณก็อาจจะไม่ฟัง เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรายังมีปมบาดแผล แล้วคุณไม่ move on อย่างที่เปิ้ลบอก คือ ถึงแม้เขาจะอธิบายยังไง คุณก็ไม่อยากจะฟัง เพราะว่าคุณยังรู้สึกหลอนอยู่ อย่างเช่นว่าเขาอาจจะเคยนอกใจคุณใช่ไหม พอครั้งเนี้ยมันมีสัญญาณคล้ายๆว่าเหมือนจะนอกใจ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณตีความไปเลยว่าเขาเคยนอกใจไปแล้วว่าเขานอกใจแน่ อย่างเงี้ย ในขณะที่พอเขาจะอธิบายว่าเออมันไม่ใช่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คุณบอกว่าไม่จริงโกหกหรือใดๆอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าเราไม่เปิดใจรับฟัง เพราะว่าคุณไม่สามารถ move on จาก จาก จากอดีตได้ ไม่สามารถให้อภัยเขาได้จริงๆ แล้วมันก็ต้องบอกนะว่าถ้าความสัมพันธ์ที่คุณไม่สามารถให้อภัยเรื่องราวในอดีต ไม่สามารถ move on ได้ ไม่สามารถไว้วางใจกันได้ มันยากเหมือนกันที่ความสัมพันธ์มันจะไปต่อ อืม แล้วมันก็จะเหนื่อย ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเรายังอยากมั่นคงในความสัมพันธ์ เรายังอยากจะทู่ซี้กับความสัมพันธ์นี้ต่อไปอ่ะ มันก็จะเป็นการอยู่กันไปแบบ อยู่กันไปแบบ ไม่ได้มีความสุขอะใช้คำนี้แล้วกันเนาะคือก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มีปัญหาแบบนี้นะใครที่ไม่มีปัญหาบอกเลยว่าไม่ต้องดูแล้วนะมันไม่ใช่ดวงของคุณโอเคป่ะคุณจะได้ไม่นอยอันเนี้ยมันคือคนที่มีปัญหาความรักจริงๆและเหมือนยืดเยื้อยาวนานมีปัญหาที่แก้ไม่ได้แล้วคุณก็มีปมจากปัญหาความรักอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นคุณสร้างหรือเขาสร้างก็ตามแล้วมันก็เป็นบาดแผลลึกแล้วมันไม่หาย และมันก็ยังเจ็บอยู่ทำให้มันเหมือนกับแม้ว่าจะมีการเคลียร์ใจนะพูดคุยกันนะมันก็เหมือนกับว่ายังรู้สึกเจ็บอยู่ดีคือถ้าคุณไม่เลิกกันนะก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะไปเรื่อยๆแบบโอเคเป็นคู่กันนะในทางสถานภาพหรือสังคมก็ยังเห็นว่าคุณเป็นแฟนกันเป็นคู่กันแต่งงานกันใดๆก็ตามแต่คุณไม่หลงเหลือความรู้สึกแบบ คือแบบที่มันเป็นความรักแบบสวีทหวานแล้วมันเหมือนอยู่กันไปเพราะว่าอาจจะหน้าตาทางสังคมหรืออะไรใดๆก็ตามอะไรอย่างงี้เนาะแล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าฉันอยากจะออกไปเป็นโสดดีวะเพราะว่าใต้สำรับมันเป็นเก้าถ้วยเออเก้าเหรียญนะคะขออภัยคือเป็นไพ่ของคนโสดค่ะคุณใช้ชีวิตแบบคนโสดคุณมีความสุขกว่ามันบอกแบบนี้เลยคือบางทีมันก็เลยเหมือนแบบว่าหรือว่าฉันจะออกไปเป็นคนโสดดีนะมันอาจจะดีกว่านี้เพราะฉะนั้นมันอยู่ในช่วงที่คุณชั่งใจค่ะบอกงี้เปิ้ลยังไม่เห็นว่าคุณจะตัดสินใจภายในช่วงนี้นะมันมีความคิดวนไปวนมาค่ะว่าเออมันแบบมันไม่ไหวแล้วเนาะมันแก้ไขก็ไม่ได้พูดคุยกันกี่ครั้งก็คือยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณในช่วงเวลาเนี้ยที่ยังตัดสินใจไม่ได้คล้ายๆกับคนโสดคืออาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเงียบๆห่างๆกันอาจจะอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็ต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเหมือนกับว่าเออมันทำให้คุณคิดเหมือนกันค่ะว่าจริงๆแล้วเราควรจะเลิกรากันไปแล้วมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตโสดแล้วไปแบบเดินหน้าไปเจอคนใหม่ดีไหมหรือว่าเราจะทู่ซี้กันไปแบบนี้เพราะว่าสถานภาพทางสังคมหรือว่าเรายังอยากให้เป็นครอบครัวเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเลิกราอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณคิดอยู่นะแต่โอเคเปิ้ลก็ต้องบอกว่าเปิ้ลยังไม่เห็นว่าตัดสินใจในช่วงนี้ก็แล้วกันแต่ว่ามันจะคิดวนๆค่ะเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้ายื้อต่อไปเฉพาะเคสของคนที่มีปัญหานะย้ำรอบที่สามว่ามันเหมือนกับว่าอยู่ไปมันก็คือเจอหน้ากันมันก็อยู่กันไปเหมือนเพื่อนเนาะมันไม่ได้มี passion ละแล้วมันก็เหมือนแบบอยู่กันไปพอเห็นหน้ากันก็ทุกข์แล้วก็นอยแล้วก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆแล้วก็ move on ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมันอาจจะดีกว่าถ้าต่างคนต่างเข้าใจแล้วเดินหน้าไปใช้ชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอนาคตของแต่ละคนอะไรแบบนี้เนาะเออมันก็คิดว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีแต่โอเคคุณอาจจะยังไม่พร้อมอะการที่ไม่อยากฟังนอกจากไม่ฟังกันและกันไม่ได้ฟังคนอื่นแล้วเราก็ไม่พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาหรือการเริ่มต้นใหม่ด้วยเพราะมันยังไม่เห็นไพ่การเริ่มต้นใหม่ในช่วงนี้นะก็เป็นกำลังใจให้อาจจะเป็นแบบเลยช่วงนี้ไปก่อนเนาะแล้วคุณเข้มแข็งขึ้นหรือคุณตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลได้ดีขึ้นแล้วแล้วก็เจอจุดที่มันโอเคแล้วคุณก็อาจจะตัดสินใจได้เพราะว่าเนี่ยมันต้องมีไพ่ของการพูดคุยกันค่ะว่ายังไงบางทีคุณอยากไปแต่ว่าเขายังยื้ออยู่หรืออะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยอาจจะยังทำให้ความสัมพันธ์มันไม่สามารถจบได้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเป็นกำลังใจให้เนาะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนธาตุลมนะมิถุนตุลกุมค่ะความรักเป็นยังไงเอ่ย Flirt อืม ความสัมพันธ์เนี้ยมันขาดมากเลย คุณกับคู่เนี่ยขาดการ flirt กันมากเลย เพราะมันไม่เหลือแล้ว passion อย่างที่เปิ้ลบอกเนอะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มันดีขึ้น มันอาจจะต้องหันกลับมาสวีทหวานมุ้งมิ้งไปเดทอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าคุณไหวนะ ใช้คำนี้ ถ้าคุณยังอยากไปต่อความสัมพันธ์นี้ ก็อยากให้คุณพยายามค่ะ กลับมาเหมือนแบบจีบจีบกันเหมือนสมัยตอนที่คุณเพิ่งจีบกันใหม่ๆอ่ะ ให้มันเป็น energy แบบนั้น แล้วมันอาจจะดีขึ้นเนอะ หรือบางทีอ่ะ พอความสัมพันธ์นี้มันแหก เขาเรียกนะ แห้งเหือดไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะเหมือนทำตัวโสดอย่างที่เปิ้ลบอกอ่ะ เหมือนกับคุณก็ไป flirt กับคนโน้นคนนี้ เหมือนแบบไปใช้ชีวิตแบบข้างนอก หรือว่าไปคุยกับคนอื่น เพื่อให้คุณรู้สึกเติมเต็มมากขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะ เออ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันว่าเลือกทางที่ดีที่สุดให้กับตัวเองก็แล้วกันนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนธาตุลมในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน หกห้า ค่ะ ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าตรงไหมนะ อยากจะให้ช่วยเหลือหรือว่าให้คำแนะนำอะไรก็สามารถบอกได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึง ลืมไปว่าช่องของเปิ้ลนะมีระบบสมาชิกแล้วนะคะ ใครมีคำถามอยากจะถามแบบหนึ่งคำถาม สามารถสมัครสมาชิกได้ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง คุณจะมีสิทธิ์ในการถามคำถามเดือนละหนึ่งคำถามนะ แล้วก็มีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ตามลิงก์ไปดูได้เลยว่ามีประโยชน์สิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ